ใสชาวบ้านร้านถิ่นที่ใกล้ไกลก็ตั้งใจสรรเสริญเจริญพร นะครับ ถ้าเอาลูกเราไปเข้าสถาบันการศึกษาที่ตัวอย่างไม่ดี อย่างเช่นถ้าครูมาสาย มาถึงมาขายผ่อน เวลาสอนสอนห่วย ป่วยยันงานแยะแวะคุยช่วยเสมอเผลอหลับกลับไวใจลอยคอยหลบพบยากมากปัญหานินทาท่านผู้รับใบอนุญาตเนี่ย ลำบาก แต่ pingkarat ไม่มี เพราะพี่แป๋วพี่สายพินคอยชี้ทางออกบอกทางเดินให้กับคุณครูทั้งหลายได้เข้าใจเรื่องชะตาชีวิต ครู pingkarat ไม่มี ลาป่วยเป็นนิดลากิจเป็นประจำไม่มี ครู pingkarat เป็นครูที่คิดดีพูดดีทำดี มีอุดมการณ์ทำงานเป็นไม่เห็นแก่ตัวมีหัวก้าวหน้ามีปัญญาเพิ่มพูนและเทิดทูนสถาบัน จริงไหมพี่แป๋วอยากให้ปรบมือให้กับพี่แป๋วท่านผู้รับอนุญาต จริงๆ เราต้องประชาสัมพันธ์โรงเรียนเรานะท่าน ในหลวงรับสั่งไว้ครับถ้าคนดีท้อแท้คนชั่วก็กำเริบ พวกเราที่มาในที่นี้เนี่ยเป็นพ่อดีเป็นแม่ดีทั้งหมดนะครับเหมือนที่นายผมท่านยืนรวมแถวรวมพลนะครับกำลังพลนั้นดีหมดครับแต่ที่ไม่ดีไม่ค่อยมา เราก็เลยต้องมาพูดความดีให้คนดีฟัง และเราก็ต้องร่วมกันครับร่วมกายพร้อมร่วมใจเราจะไม่ขัดแย้ง ร่วมออกแรงสมทบเราจะไม่หลบหนี คำพูดก็เป็นกระโถนความคิดก็เป็นกระโถนการกระทำก็เป็นกระโถน ลูกเราไม่รู้จะเป็นอะไรแล้ว แต่ถ้าบ้านกับโรงเรียนจับมือกันประสานกันบนพื้นฐานของสร้างกระถางนั่นก็คือชี้ทางออกบอกทางถูกกระถางก็จะเป็นที่รองรับความเจริญความเติบโตก้าวหน้าผาสุกของลูกเราแน่นอน ก็กราบเรียนว่าสิ่งแวดล้อมดีทำให้ผีเป็นคนถ้าสิ่งแวดล้อมมืดมนจะทำให้คนเป็นผี บ้านถ้าสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีโรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเจอกันประสานสามัคคีบนพื้นฐานของ สร้างผีให้เป็นคน ทำได้นะครับ ที่ว่าผีเนี่ยคืออะไรครับผีที่หนึ่งชอบสุราเป็นนาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีที่สามชอบดูการละเล่นไม่ละเว้นบาครับละครโขนผีที่สี่ชอบมั่วกับพวกโจรแล้วก็ไม่พ้นอาชญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นมวยม้าฟุตบอลกีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้นผีที่หกเกียจค้านการทำกินพระบอกว่าใครก็ตามมีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ยอยู่ที่สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมดีทำให้ผีเป็นคนจริงๆนะครับท่านดู pingkarat ครับ สร้างสิ่งแวดล้อมดี7ดีครับตามหลักพระไตรปิฎกเลยผมไปเปิดมาและน้อมนำมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดู เราต้องเชียร์กันเราต้องชมกันเราต้องชื่นชมกัน เนี่ย pingkarat เนี่ยดีที่สุดในประเทศไทย ผมคิดอย่างนี้นะเพราะอะไรครับเพราะ pingkarat มีสิ่งแวดล้อม7ดี ได้ชื่อว่าดีที่สุดที่1ครับอาวาสสปายะสถานที่เรียนดี จริงไหมครับ ไม่ต้องอธิบายแล้วว่าเป็นอย่างไร สถานที่เรียนดีนี่มาจากพระไตรปิฎก อาหารดีครับอาหารสปายะ ไม่มีร้านค้าไม่มีร้านขายไม่มีอะไรมาแข่งแย่งค้าขายกัน one stop service อยู่ที่ pingkarat บุคลากรดีบุคคลสปายะ ครูดีนักการดีผู้บริหารดีดีมาเลยดูดี พระบอกว่าต้องการไก่ยังต้องใช้เอาไก่ต่อเอาช้างล่อต่อช้างกลางไพรสีไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างตัวอย่างมีดีต่อดีควรจำเป็นตำราเราจึงเอาความรักเอาดวงใจเอาหัวใจทูลหัวทูลกระหม่อมของเรามาฝากไว้กับ โรงเรียนดี จริงไหมครับ ชัดเจนนะครับ อาจารย์หมอภานุเมธศรีสว่างยังเมตตา เอาลูกของท่านมาฝากที่นี่ นะครับ ถ้าท่านใดเป็นโรคหัวใจปรึกษาอาจารย์หมอภานุเมธนะครับ นะฮะ บุคลากรดีการเรียนดี5ภาษาเห็นไหมลูกหลานของเราทำได้ ไม่ธรรมดา ความสำเร็จตรงนี้อยู่กับการฝึกฝนไม่ใช่บุญหล่นทับความสำเร็จอยู่กับการฟันฝ่าไม่ใช่ฟ้าบันดาลความสำเร็จอยู่ที่การสร้างลูกเราให้เชี่ยวชาญไม่ใช่โชคช่วย ความสำเร็จอยู่ที่ความสามารถไม่ได้อยู่ที่วาสนา ความสำเร็จอยู่กับพรแสวงไม่ได้อยู่กับพรสวรรค์เลย เรียนดี มีที่นี่กิจกรรมดี ทุกวันศุกร์ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะมารับความสุขเติมเต็มกับชีวิต มาใส่บาตรครับทุกเช้าที่นี่ นำโดยพี่สายพินกิจกรรมดี ถามว่ามีโรงเรียนไหนในประเทศไทยที่ใส่บาตรทุกวันศุกร์ครับ ลอง search กันใน Google เนี่ยไม่มีหรอก มีที่เดียวครับ pingkarat นี่ อยู่ที่ว่าพวกเราจะช่วยกันสนับสนุนมาต่อทุนมาเพิ่มเติมให้กับบุตรของเราลูกของเราได้อย่างไร แนะให้ลูกเราทำนำให้ลูกเราดูอยู่ให้ลูกเราเห็นร่มเย็นให้ลูกเราสัมผัส มี3ร่ม1ร่มเย็นอาศัยพุทธศาสนา2ร่มเกล้าอาศัยพระมหากรุณาธิคุณ3ร่ม บุญบารมี ที่อยู่ในแผ่นดินนี้ บรรยากาศดีอุตุสัปปายะ ไม่มีกลิ่นเน่าไม่มีกลิ่นเสียไม่มีเสียงดังอะไรต่างๆเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น ชุมชนดีครับโคจรสัปปายะ7ดีมีอยู่ที่ pingkarat บนพื้นฐานของคำขวัญ ที่พี่สายพินและคณะมอบให้ลูกเราสร้างคนดีมีน้ำใจใฝ่คุณธรรมเลิศล้ำปัญญา ที่นี่พัฒนาลูกเรามี3ดีชัดเจนเป็นพื้นฐานตามบุญญกิริยาของพระเจ้าครับ1เอื้อเฟื้อ2วินัย3ไมตรี ท่านจะสังเกตดูนะครับเอื้อเฟื้อวินัยไมตรีเกี่ยวกับน้ำใจเกี่ยวกับคุณธรรมเกี่ยวกับปัญญาทั้งหมดทั้งสิ้น pingkarat สอนให้มีวินัย pingkarat สอนให้มีน้ำใจ มีวินัยและน้ำใจทำอะไรก็สำเร็จ ถ้ามีแต่เพียงวินัยแต่ขาดน้ำใจไม่สำเร็จนะครับ มีเรื่องเล่าเป็นเรื่องจริงครับเชียงใหม่เนี่ย มีเศรษฐีท่านหนึ่ง พ่ออุ้ยนะครับแต่งตัวปอนๆไปธนาคารแห่งหนึ่งที่ธนาคารแห่งนั้นมีรปภ.เวลาเข้าไปก็จะ เอาบัตรจอดรถให้ ทำธุรกรรมกับธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจะออกจากธนาคารถ้าบัตรสแตมป์มาก็ไม่ต้องเสียค่าจอดรถ20 บาท นี่กติกา พ่ออุ้ยคนนี้เข้าไปทำธุรกรรมกับธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมสแตมป์บัตรจอดรถครับขับรถจะออกไปรปภ.บอกต้องเสีย20 บาท พ่ออุ้ยไม่ให้ฮะ บอกว่าผมมาทำธุรกิจธุรกรรมกับธนาคารธนาคารก็ได้ประโยชน์จากผมผมก็ควรจะได้รับประโยชน์จากธนาคารบ้างวินวิน ไม่น่าจะเก็บเงินผมรปภ.ก็บอกว่าอุ้ย มันเป็นกติกา ผมต้องรักษากติกา ถ้าอุ้ยไม่จ่าย20 บาท ผมก็ให้อุ้ยออกไปไม่ได้หรือถ้าผมให้อุ้ยออกไปผมไม่ได้เป็นเจ้าของรถไม่ได้เอารถมาจอดผมจะต้องเสียเงินแทนอุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ผม หน้าที่ผมคือรักษากติกาอุ้ยแกเข้าใจครับแต่แกไม่ยอมเสียเงิน20 บาทฮะแกก็ขับรถเข้าไปจอดใหม่และแกขึ้นไปบนธนาคารหวังจะไปสแตมป์บัตรจอดรถ ปรากฏว่าที่เคาน์เตอร์นะสุภาพสตรีที่พ่ออุ้ย